ท่านผู้ชมก็มาพบกับช่องปู่ย่า 97 มารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาขอโชคลาภเมื่อวานนี้เข้าไปที่บ้านเลขที่นะคะ 79 และก็ 49 เลขรถเนาะ เลขรถ 794 เลขรถเล็ก 1319 นะคะ วันนี้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะ ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์แห่งบ้านบุญนคราชนะคะ วันนี้จะดูกันว่าหวยจะมาตัวไหนเนาะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้เข้าไปที่ 622 เข้าไปที่ 62 แล้วก็ 49 แล้วก็ 79 นะคะ ธูปแตกไปทั้งหมดแล้วนะคะ วันนี้เรามาขอโชคลาภใหม่เนาะ วันนี้ก็เป็น 016 นะคะ 016 นะคะ 016 เนาะ วันนี้ 016 และก็ 871 วันนี้วันที่ 23 วันที่ 13 พฤษภาคม 64 นะคะ วันที่ 13 พฤษภาคม 64 แนวทางฮานอยทุกนอย และก็ลาวพัฒนานะคะ วันนี้นะคะ แนวทางนอยทุกนอยและลาวพัฒนาวันนี้จะเล่นเป็น 0110 ก็ได้ 6116 ก็ได้ 79 7667 ก็ได้ 9779 ก็ได้ หรือจะตัดเล่นเป็นที่ 8118 7117 ก็ได้นะคะ วันนี้ขอจากบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรมนะคะ ขอจากปู่ย่าบ้านบุญนคราชแห่งศรัทธาธรรมนะคะ แนวทางน้อยทุกน้อยและก็ลาวพัฒนาวันที่ 13 พฤษภาคม 64 นะคะ จะตัดเล่นเป็น 0880 1771 6116 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 7 กับ 3 7 กับ 8 กับ 3 ตัวเดียวกัน 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน จะมาเบิ้ล 11 ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ จะมาเบิ้ล 11 ก็สามารถเป็นไปได้ หรือจะเป็น 7117 หรือจะมาเบิ้ล 77 ก็เป็นไปได้นะคะ วันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆ ปังๆ ขอจากบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งสถาธรรมบ้านเลขที่ 97/5 หมู่ 4 เลขรถ 794 เลขเล็ก 1319 นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ ปังๆ อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ย่า 97 มารวย เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้รวยๆ ค่ะ